นิทานเรื่อง หญิงสาวผู้ไม่รู้จักพอ กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านที่ไม่ค่อยเจริญนัก มีหญิงสาวที่ชื่อว่าจัน นางนั้นมีหน้าตาที่ขี้ริ้วขี้เหร่ตั้งแต่กำเนิด มันเลยเป็นปมด้อยของจันอยู่ไม่น้อย เพราะหญิงสาวในหมู่บ้านของจันแต่ละคนก็มีรูปลักษณ์ที่ดีกันทั้งนั้น ยกเว้นจัน นี่นางจัน ทำไมแกถึงได้อ้วนท้วนขนาดนี้ฮะ นี่แกดูนางเพนใกล้บ้านเราสิ หุ่นดีอย่างกับนางแบบมาเอง นี่ข้าก็ว่าข้าไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่ทำไมแกถึงหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนี้ก็ไม่รู้ จันที่ได้ยินแม่ตัวเองต่อว่าอย่างนั้นก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ก่อนที่จันจะร้องห่มร้องไห้วิ่งเข้าป่าไป ฮึมฮึมฮึมทำไมแม่ต้องว่าข้าขนาดนี้ด้วยนะ ถึงยังไงข้าก็เป็นลูกของแม่แท้ๆ ฮึมฮึมฮึมโอ๊ยเจ็บ นี่ข้าชนกับอะไรเนี่ย ด้วยความที่จันเอาแต่ร้องห่มร้องไห้โดยที่ไม่ได้มองทาง จึงทำให้นางเดินชนกับกิ่งไม้ที่โน้มขวางทางเข้า
นี่เจ้าช่วยข้าอย่างหนึ่งจะได้ไหม
เอ๊ะ เสียงใครกัน
ข้าเอง เจ้าช่วยข้าอย่างหนึ่งจะได้ไหม แล้วข้าจะให้พรวิเศษกับเจ้า
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ต้นไม้พูดได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ข้าคือต้นไม้พูดได้ เพราะข้าเป็นต้นไม้วิเศษยังไงล่ะ
แล้วท่านจะให้ข้าช่วยอะไรท่านอย่างนั้นหรือ
อ๋อ ข้าอยากวอนให้เจ้าช่วยตัดกิ่งไม้ให้ข้าหน่อย กิ่งไม้ที่เจ้าเดินชนเมื่อกี้นั่นแหละ หลายเดือนมานี้กิ่งไม้ของข้าเติบโตอย่างรวดเร็ว จนมันบังเส้นทางของผู้คนที่เดินผ่านไปมาแถวนี้หมด แต่ก็ไม่มีผู้คนใดที่มีน้ำใจตัดกิ่งไม้ให้ข้าเลย ทั้งๆที่มันบังเส้นทางของพวกเขาเองแท้ๆ เพราะฉะนั้นเจ้าช่วยตัดให้ข้าหน่อยแล้วกันนะ แล้วข้าจะให้พรวิเศษแก่เจ้าทั้งหมดสี่ข้อ เจ้าจะตกลงหรือไม่
พรวิเศษอย่างนั้นหรือ พรวิเศษที่ท่านว่าเนี่ย ข้าสามารถขออะไรก็ได้ อย่างนั้นใช่หรือไม่
ใช่ เจ้าสามารถขออะไรก็ได้ แล้วข้าจะทำให้มันเป็นจริงเอง
งั้นข้าก็ตกลง จันได้ตัดสินใจตัดกิ่งไม้ให้กับต้นไม้วิเศษ เพราะนางคิดว่าข้อเสนอที่ต้นไม้วิเศษให้กับนางนั้น ค่อนข้างดีและวิเศษสุดๆ และจันเองก็ได้คิดไว้แล้วว่าจะขอพรวิเศษอะไรกับต้นไม้วิเศษต้นนี้ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ข้าก็ขอพรวิเศษกับเจ้าได้แล้วสินะ
ก็ว่ามาสิ พรสิ่งใดที่เจ้าอยากได้กัน แต่ข้าขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ พรวิเศษของข้า ถ้าขอแล้วข้าไม่สามารถทำให้มันกลับไปเป็นอย่างเก่าได้ เพราะฉะนั้นเจ้าคิดดีๆ ก่อนค่อยขอล่ะ
รู้แล้วน่ะ งั้นพรที่ข้าอยากให้มันเป็นจริงก็คือ ข้าอยากมีรูปร่างที่ผอมเพรียวอย่างกับนางแบบน่ะ เจ้าพอจะให้ข้าได้หรือไม่
แน่นอน ข้าขอให้พรที่เจ้าขอจงสมปรารถนา ณ บัดนี้
และแล้วในพริบตา จันก็กลายเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างผอมเพรียวดั่งใจหวัง ว้าว นี่แขนของข้าจริงไหมเนี่ย ทำไมถึงได้แห้งได้ขนาดนี้กัน
ก็แขนของเจ้านั่นแหละ ทีนี้เจ้าก็สมปรารถนาแล้ว งั้นก็ขอมาเลยอีกสามข้อ เจ้าอยากได้สิ่งใดอีก
ข้าขอคิดดูก่อนนะ โอ๊ย แต่ข้าคิดไม่ออกเลย งั้นไว้วันหลังข้าค่อยมาขอท่านอีกแล้วกันนะ หากข้าคิดออก จันเดินเข้าหมู่บ้านด้วยความดีอกดีใจ โดยที่คนในหมู่บ้านก็มองนางด้วยความไม่คุ้นเคย เพราะจำจันไม่ได้นั่นเอง แม่ เป็นไงบ้าง ทีนี้ข้าผอมเพรียวเหมือนกับนางเพ็ญหรือยัง นี่เจ้าเป็นใครกัน ถึงมาเรียกข้าว่าแม่ เป็นคนบ้าหรือเปล่าเนี่ย ก็ข้านางจันลูกแม่ไง จำไม่ได้หรือไง นางจันลูกข้ามันไม่ได้ผอมเพรียวหุ่นนางแบบอย่างเอ็งนะเว้ย ลูกข้านั้นมันมีรูปร่างอ้วนท้วนอย่างกับช้างนู่น นี่จะบ้าหรือไง ก็ข้านี่แหละนางจันลูกแม่ แม่ไม่เชื่อก็ลองดูไฝลับของข้าตั้งแต่เกิดได้เลย เอ๊ะ นี่มันไฝที่เดียวกันกับที่นางจันลูกของข้ามีนี่ งั้นเจ้าก็เป็นนางจันลูกของข้าจริงๆ อย่างนั้นหรือ ก็ใช่นะสิ ข้านี่แหละนางจันลูกแม่ โธ่เอ้ย อธิบายจนเหนื่อย จันพยายามอธิบายกับแม่ของนางอยู่นานกว่าแม่ของจันจะเชื่อ หลังจากวันนั้นชีวิตของจันก็ดูมีความสุขกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ที่จันมีรูปร่างที่ผอมเพรียวขึ้น ก็เริ่มมีหนุ่มๆ ในหมู่บ้านมาเร่ขายขนมจีบกับนางไม่ขาดสาย ทั้งๆ ที่เมื่อก่อนไม่มีแม้แต่ชายหนุ่มคนใดจะแลมองนางเลยด้วยซ้ำ แต่ความสุขก็เริ่มอยู่กับจันไม่นาน เมื่อความอิจฉาริษยาได้เพิ่มขึ้น ถึงจันจะดูดีขึ้นมากแล้ว แต่ความนิยมในหมู่ชายหนุ่มก็ยังสู้นวี หญิงสาวข้างบ้านของนางไม่ได้เลย นั่นก็เป็นเพราะว่านวีนั้นเป็นหญิงสาวที่มีผิวกายขาวผ่องใสที่สุดในหมู่บ้าน มันเลยทำให้ชายหนุ่มในหมู่บ้านชื่นชอบเป็นอย่างมาก คิดได้ดังนั้น จันก็รีบเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อไปขอพรข้อที่สองกับต้นไม้วิเศษ
เจ้ามาหาข้าเป็นเพราะว่าเจ้าคิดออกแล้วใช่ไหมว่าอยากขอพรอะไรกับข้าอีก
ใช่ ข้าจะขอพรข้อที่สองกับท่าน นั่นก็คือข้าอยากมีผิวกายที่ขาวออร่าที่สุดในอาณาจักรนี้ ท่านจะให้ข้าได้หรือไม่
ได้ ข้าขอให้พรที่เจ้าขอจงสมปรารถนา ณ บัดนี้
ว้าว นี่ผิวกายของข้าจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย
แล้วพรวิเศษอีกสองข้อล่ะ เจ้าอยากได้อะไร บอกข้ามาได้เลย ข้าจะทำให้มันเป็นจริงเอง
เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไว้ข้าคิดออกเมื่อไหร่ ข้าจะมาหาท่านอีก จันเดินเข้าหมู่บ้านด้วยความมั่นอกมั่นใจ เพราะตอนนี้นางไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่ผอมเพรียวอย่างกับนางแบบ แต่จันยังมีผิวกายที่ขาวผ่องใสกว่าใครในหมู่บ้านนี้เสียอีก และจันเองก็ได้ดั่งสมใจหวังอีกครั้ง ชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างหลงใหลในความสวยของนาง แต่ยกเว้นแก้วชายหนุ่มรูปหล่อที่สุดในหมู่บ้าน เพราะแก้วนั้นมีคนในใจอยู่แล้ว นั่นก็คือพิมพ์ จันรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะคนที่นางแอบมีใจให้มาตลอดหลายปีก็คือแก้ว จันพยายามมองหาสิ่งที่พิมพ์มี แต่จันไม่มีอยู่นาน จนนางได้รู้ว่าสิ่งที่นางไม่มีเหมือนพิมพ์ นั่นก็คือจมูกอันโด่งได้รูป คิดได้ดังนั้น จันก็รีบเข้าป่าไปอีกครั้ง เพื่อไปขอพรข้อที่สามกับต้นไม้วิเศษ และแน่นอนจันก็ได้ดั่งสมใจหวัง ตอนนี้จันมีพร้อมทั้งรูปร่างอันผอมเพรียว ผิวกายที่ขาวออร่าที่สุดในอาณาจักร และจมูกโด่งอันได้รูป จนข่าวลือเรื่องรูปโฉมอันงดงามที่สุดในอาณาจักร ที่หาผู้ใดเปรียบเทียบของจันไปเข้าพระกาฬของพระราชาเข้า พระราชาเมื่อได้ฟังข่าวลือเรื่องความงามของจัน พระองค์ก็ทรงเสน่หาที่จะเจอนางเป็นอย่างมาก ก่อนที่พระองค์จะทรงอดกลั้นอีกต่อไปไม่ไหว ที่จะได้เจอรูปโฉมของจัน พระราชาทรงตรัสพระทัยให้ทหารพร้อมอำมาตย์นำขบวนขันหมากมาสู่ขอจันไปเป็นพระสนมของพระองค์ จันเมื่อรู้ว่านางนั้นจะได้เป็นพระสนมของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ นางก็รู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างมาก หากข้างดงามมากกว่านี้ ไม่แน่พระองค์อาจจะแต่งตั้งให้ข้าเป็นพระมเหสีของอาณาจักรนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นข้าต้องงดงามให้มากกว่านี้ คิดได้ดังนั้นจันก็รีบเข้าป่าไปอีกครั้ง เพื่อไปขอพรวิเศษข้อสุดท้ายของนาง
เจ้ามาหาข้าเป็นเพราะว่าเจ้าคิดออกแล้วใช่ไหมว่าอยากขอพรอะไรเป็นข้อสุดท้าย
ใช่ ข้าคิดออกแล้ว
แล้วตกลงเจ้าอยากขอพรอะไรเป็นข้อสุดท้ายกันล่ะ
ข้าอยากมีรูปร่างที่ผอมเพรียวมากกว่านี้ และผิวกายที่ขาวผ่องใสมากกว่านี้ พร้อมกับจมูกโด่งที่เป็นสันที่สุดในอาณาจักรนี้ เจ้าจะให้ข้าได้หรือไม่
เจ้าแน่ใจอย่างนั้นหรือที่จะขอพรนี้เป็นข้อสุดท้ายกับข้า ทั้งๆ ที่เจ้าเองก็มีมันทุกอย่างอยู่แล้ว
ข้าแน่ใจ เพราะฉะนั้นท่านอย่ารีรอจะได้ไหม ช่วยทำให้คำขอของข้าเป็นจริงก่อนเถอะ ข้าอดใจไม่ไหวแล้วนะ ที่จะได้เห็นรูปโฉมอันงดงามยิ่งกว่านี้ของข้า
ถ้าอย่างนั้นหากเจ้ามั่นใจแล้วที่จะขอพรนี้เป็นข้อสุดท้ายกับข้า ข้าก็คงจะหักห้ามอะไรเจ้าไม่ได้ แต่ข้าเตือนแล้วนะว่าพรวิเศษของข้าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หากขออะไรไปแล้ว เถอะนะ รีบๆ เถอะ ข้าอดใจไม่ไหวแล้วนะ งั้นก็ได้ ข้าขอให้พรที่เจ้าขอจงสมปรารถนา ณ บัดนี้
พวกข้ามารับหญิงสาวที่เลื่องลือกันว่านางนั้นงดงามที่สุดในอาณาจักรนี้จนหาผู้ใดเปรียบได้ และพระราชาของพวกเราก็มีรับสั่งให้นำขบวนมาสู่ขอนางไปเป็นพระสนมของพระองค์ และนางมีชื่อว่าจันใช่หรือไม่
เออ ใช่แล้วเจ้าค่ะ นางจันคือลูกของข้าเอง
งั้นทำไมไม่ให้นางลงจากเรือนมาเปิดโฉมหน้าให้พวกเราได้เห็นกันหน่อยล่ะ ว่านางนั้นงดงามเหมือนที่เขาเลื่องลือกันหรือไม่
ใช่ใช่ ใช่แล้ว พวกเราก็อยากเห็นเหมือนกัน ใช่ไหมพวกเรา
เออ ใช่ ข้าก็อยากเห็นนะ
ใช่ ใช่แล้ว แต่ว่า
แต่ว่าอะไรล่ะ
ฮือฮือฮือ ข้าเอง นางจัน ข้าคงไปเป็นพระสนมของพระราชาไม่ได้แล้วล่ะเจ้าค่ะ ทุกคนบนโลกก็ย่อมมีหน้าตาที่สวยหล่อในแบบตัวเอง เพราะฉะนั้นพอใจในสิ่งที่มีดีกว่าไขว่คว้าหาจนมันเกิดผลเสียกับเรานะคะ